สวัสดีค่ะ วันนี้ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้จะมาทำขนมปังไส้กรอกกันนะคะ ขนมปังไส้กรอกก็เป็นขนมปังที่ทุกคนกินกันมาตลอดเนาะเป็นขนมปังพื้นฐานนะคะ แต่ว่าสูตรขนมปังไส้กรอกของเราวันนี้คือเนื้อขนมปังอ่ะจะนุ่มมากเลย แล้วก็เพียงแค่ไปหาไส้กรอกอร่อยๆมาใส่เข้ากับขนมปังอันนี้ก็อร่อยได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าส่วนผสมของเรามีอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมของเรานะคะมีตามนี้ค่ะ อย่างแรกก็คือแป้งหงขาว แล้วก็อันนี้เป็นแป้งบัวแดงนะคะ แป้งบัวแดงเนี่ยที่ บางสูตรขนมปังคือเขาก็จะไม่ใส่เหมือนกัน เพราะว่า ไอตัวแป้งบัวแดงที่เพิ่มเข้าไป เพราะว่ามันจะทำให้ขนมปังของเรานิ่มนะคะ นิ่มอร่อยกว่าปกติ แล้วก็อันนี้เป็นไส้กรอกค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า ไข่ไก่ ไข่ไก่ในนี้จะมีไข่แดง1ฟอง แล้วก็ไข่ไก่ทั้งลูกครึ่งฟองนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นยีสต์ผง นมหางนมผง อันนี้เป็นสารเสริมค่ะ ชื่อว่าแพทโก้3นะคะ แพทโก้3เนี่ยจะช่วยทำให้ขนมปังนิ่มขึ้น อันนี้เป็นทางเลือกค่ะ คือว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วก็อันนี้น้ำตาลทรายขาวค่ะ เกลือ เนยสด เนยจืดนะคะ อันนี้ควรจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วก็ทิ้งให้คลายเย็นนิดนึงจะได้ตีง่ายขึ้น แล้วก็อันนี้เป็นกลิ่น นมเนยค่ะ สำหรับอัตราส่วนติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv นะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะเตรียมส่วนผสมที่เป็นของแห้งก่อน ก็คือมีอะไร มีแป้งหงขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะร่อนพวกส่วนผสมของแห้งรวมกันก่อนนะคะ ก็คือร่อนพร้อมกันเลย มีแป้งหงขาวใส่ลงไป แป้งบัวแดง นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ อันนี้เป็นหางนมผง รวมไปเลยค่ะ สารเสริมแพทโก้3นะคะ อันนี้จริงๆถ้าไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าเท่าที่ลองทดลองทำมาแล้วใส่แล้วจะเนื้อขนมปังจะนิ่มกว่านะคะ โอเค ส่วนผสมแห้งเท่านี้ แล้วก็ร่อนพร้อมกันค่ะ ที่เราร่อนแป้งก็เพื่อว่าให้ เนื้อของขนมปังอะละเอียดขึ้นแล้วก็นิ่มขึ้นนะคะ ร่อนให้หมดพวกอันเล็กๆ โอเคค่ะ อันนี้คือแป้งที่ร่อนแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอายีสต์ผงใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้พักไว้นะคะ เป็นส่วนผสมของของแห้ง เสร็จแล้วเราก็มาทำส่วนผสมของของเหลวต่อ ของเหลวอันแรกก็คือเป็น น้ำเปล่า น้ำเปล่านะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ เกลือ เราต้องคนน้ำตาลกับเกลือให้ละลายก่อน อาจจะไม่ต้องละลายหมดค่ะ แต่ว่า ให้ส่วนมากละลายละกัน น้ำเปล่าที่เราใช้นะคะ ก็เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะแบบ น้ำตาลอาจจะละลายยากนิดนึงค่ะ ต้องใช้เวลาคนนิดนึง โอเค พอเริ่มโอเคแล้วนะคะ เราก็ใส่ตัว อันนี้คือไข่แดง1ฟอง แล้วก็ ตัวไข่ไก่ทั้งใบอ่ะครึ่งฟองนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คือตัวไข่จะไม่ได้เข้ากับตัวน้ำมากนะคะ จะเห็นเป็นแยกตัวนิดหน่อยก็คือไม่เป็นไร แล้วก็ใส่ กลิ่นนมเนยลงไป กลิ่นนมเนยเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นวานิลาก็ได้นะคะ หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าเท่าที่ทดลองมาคือถ้าสมมติว่าไม่ใส่แล้วเนี่ยบางทีเราอบแล้วอ่ะเราจะได้กลิ่นยีสต์อะค่ะ ถ้าบางคนไม่ได้ซีเรียสก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ชอบก็ใส่ลงไปจะดีกว่า แล้วไอ้ตัวกลิ่นนมเนยเนี่ยพออบออกมาแล้วอะค่ะ กลิ่นของขนมปังมันจะหอมกว่าค่ะ โอเค อันนี้คือส่วนผสมของของเหลว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะมาตีส่วนผสมที่เป็นของแห้งก็คือแป้งกับพวกยีสต์พวกอะไรที่เราร่อนเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือใส่พวกนี้ทั้งหมด ลงไปในโถ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย ถ้าเราเห็นแบบ ไอ้ยีสต์ที่มันเป็นกระจุกกระจุกอยู่ข้างในแป้งตอนนี้คือไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพอเรา เริ่มตีเนี่ยเราจะตีเฉพาะตัวพวกของแห้งก่อนเพื่อคลุกให้ตัวแป้งกับตัวยีสต์เข้ากัน เทลงไปให้หมด โอเค เราก็ เริ่มตี เวลาตีขนมปังเราจะไม่ใช้ speed สูงนะคะ เราจะใช้ speed ต่ำตีไปเรื่อยๆ ค่อยๆนวดแป้งไปเรื่อยๆนะคะ โอเค สปีดประมาณ 1-2 ประมาณนี้นะคะ พอพวกยีสต์กับแป้งเข้ากันแล้ว เราก็จะใส่ส่วนผสมของของเหลว ใส่ลงไป ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ อันนี้เราสามารถถ้า ส่วนผสมของของเหลวกับแป้งเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากันน่ะเราก็ช่วยใช้พายางเนี่ยค่ะช่วยแบบ กวนให้มันเข้ากัน ให้มันไปรวมๆกันนะคะจะได้เร็วขึ้นประหยัดเวลานิดนึง แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆนะคะตีต่อไปจน ไม่เห็นเป็นผงแป้งแล้วก็คือตัวของเหลวกับของแห้งเขารวมกันดีแล้ว ค่ะเดี๋ยวเราลองปล่อยให้ ตีไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว เราค่อยไปดูกันต่อว่าเดี๋ยวเราทำอะไรต่อไปนะคะ โอเคค่ะพอส่วนผสมของของแห้งกับของเหลวเริ่มเข้ากันแล้วนะคะก็ใส่เนยลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะพอใส่เนยลงไปปุ๊บเราจะตีต่ออีกประมาณ 45 นาทีมากน้อยอันนี้คือแล้วแต่เราเดี๋ยวเราจะมีการเทสแป้งให้ดูว่าแป้งยังไงที่เรียกว่าใช้ได้แล้วนะคะอย่างนี้เดี๋ยวเรา ตีแป้งกับเนยให้เข้ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าต่อไปเราจะทำอะไรต่อ โอเคค่ะอันนี้ผ่านไป 45 นาทีนะคะแป้งของเราที่ได้ออกมา ลักษณะ เวลาดูว่าแป้งได้หรือเปล่านะคะก็ลองจับดูแป้งไม่ติดมือนะคะแล้วก็ เราลองหยิบแป้งมานิดนึง แล้วลองยืดดู ยืดเบาๆอะค่ะคือถ้าเห็นเนื้อแป้งแบบสามารถยืดได้แล้วบางแบบเนี้ยแสดงว่าแป้งใช้ได้แล้วนะคะ โอเคพอออกมาจากหม้อปุ๊บเราก็จะมานวดมือต่ออีกนิดนึงนะคะพอเวลานวดมือเนี่ยคือ ขั้นตอนนี้จะสนุกมาก ก็เราต้องเหมือนฟาดแป้งไปกับแผ่นรองนะคะแผ่นรองที่ใช้ก็คือเป็นแผ่นซิลิโคนอันนี้ข้อดีก็คือ จะไม่ติดกับตัวแป้งนะคะ แป้งจะไม่ไปติดอันนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะได้ไม่ต้องโรยแป้งเพิ่มนะคะ ข้อดีของการแบบไม่โรยแป้งเพิ่มเพราะว่าอะไร ถ้าเราโรยแป้งเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ คือมันจะมีส่วนผสมของแป้งเยอะเกินไปในเนื้อขนมปังเราอะค่ะ มันก็จะทำให้ขนมปังอะแข็งแล้วก็ไม่นุ่มอย่างที่เราอยากได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนวดกันเลยนะคะ วิธีการนวดก็คือจับแป้งอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เหมือน ฟาดไปกับโต๊ะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำพอ ประมาณ ให้รู้สึกว่าเนื้อแป้งแบบมันเนียนขึ้นนะคะ โอเค พอมันเริ่มเนียนขึ้นแล้วเราก็ ทำให้แป้งเป็นกลมๆสวยงามเพื่อที่จะไปเก็บในกระมังนะคะ กระมังอันนี้คือ เราต้องทาเนยให้ทั่วกระมังก่อน แล้วก็แป้งที่ได้เนี่ยค่ะ ใส่ไว้ในกระมัง ให้แป้ง ขึ้น double มาเป็น2เท่านะคะ โดยที่เราต้อง เอาฟิล์มหุ้มไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้งอะค่ะ หุ้มไว้เลยค่ะ แล้วก็ไปพักไว้ใน ที่ที่อุณหภูมิสูงนิดนึง เพื่อที่แป้งเขาจะได้ขึ้นได้ดีนะคะ แต่ว่ามีเทคนิคนิดนึงค่ะ ถ้าสมมติว่าอย่างหน้าหนาวกับหน้าร้อนอย่างเงี้ยอุณหภูมิไม่เท่ากันนะคะ วิธีการก็คือ เราต้มน้ำสัก2ถ้วยก็ได้ค่ะ ถ้วยกาแฟต้มน้ำแล้วก็เอาไปไว้ในเตา พร้อมกับกระมังแป้งเนี่ยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเปิดเตา แล้วก็ทิ้งไว้แป้งก็คือจะขึ้นตัวได้เร็วขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวอย่างนี้เราเอาแป้งไปขึ้นก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะว่าเดี๋ยวเราทำอะไรต่อ โอเคค่ะ พอเราพักแป้งไว้นะคะ ให้ขึ้นมาอีก1เท่าตัวเสร็จแล้วนะ แป้งที่ได้มานะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะต้องไล่อากาศออกจากแป้ง วิธีการไล่ก็คือเรา ชกแป้งลงไปเลย หลายๆทีนะคะ ให้มันแฟบลงไป โอเค แล้วก็ เอาแป้งออกมา เสร็จแล้วเราก็ต้องมาทำการแบ่งแป้งเป็นอันๆให้น้ำหนักแต่ละอันเท่ากันนะคะ ก็ที่เราจะใช้สูตรนี้ก็คือจะใช้ต่อ1ก้อนเนี่ยเราจะใช้ที่36 กรัม แต่ว่าจริงๆแล้วก็อยากได้เล็กใหญ่ก็คือปรับได้ตามความต้องการเลยว่าจะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาการอบหรือว่าทิ้งแป้งให้ขึ้นอะไรต่อไปเนี่ยก็คือต้องตามไซส์ของแป้งที่เรา ชั่งน้ำหนักไว้ด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมา ชั่งแป้งดูนะคะ เวลาเราชั่งแป้งนะคะ พอสมมติเราชั่งออกมาอันนึงแล้วเราเรียงลำดับไว้นะคะ แล้วก็เวลาขั้นตอนต่อไปเราก็คือทำตามลำดับก่อนหลังที่เราเรียงไว้ เพราะว่าไม่งั้นอันแป้งอันแรกเนี่ยเขาจะแห้งนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ชั่งแป้งเลยนะคะ อันนี้ใช้ที่ 36 กรัม ถ้าเป็นแบบ มือใหม่มือสมัครเล่นนะคะ ก็ชั่งดีกว่า ชั่งทุกๆอันดีกว่า เพราะว่า ออกมาแล้วไซส์ของขนมปังที่เราได้จะได้เท่าๆกัน นะคะ โอเค ก็อย่างนี้เดี๋ยวขอไปชั่งแป้งให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ว่าเดี๋ยวเราทำอะไรต่อไปนะคะ โอเคค่ะ พอเราแบ่งแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการ ไล่ลมออกจากแป้งอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าส่วนแป้งที่เหลือเนี่ยเราควรจะเอาผ้าขาวบางนะคะ ที่ชุบน้ำพอหมาดๆนะ คลุมไว้เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งแห้งนะคะ คลุมไว้แล้วก็เวลาไล่ลมนะคะ เราก็คือต้องเอา อุ้งฝ่ามือค่ะ ค่อยๆแบบขนานกับพื้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ทำวนๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนแป้งออกมาเป็นลูกกลมๆ แบบนี้ นะคะ แล้วก็ทำไล่ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมด โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวพอไล่อากาศออกจากแป้งจนหมดแล้วเดี๋ยวมาดูต่อไปค่ะว่าเดี๋ยวเราทำอะไรต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไป พอเราไล่อากาศออกจากแป้งหมดแล้วนะคะ อันนี้คือเรียงลำดับเนาะตั้งแต่อันแรกไปถึงอันสุดท้าย เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ไส้กรอกลงไป ในตัวขนมปังนะคะ วิธีการก็คือเอาด้านที่เนียนๆอยู่ข้างบน ด้านที่เนียนๆอยู่ข้างบนนะคะ วางลงกับแผ่นซิลิโคนนะคะ แล้วก็ บี้ออกให้เป็นรูปทรงที่ลักษณะเป็นรูปทรงคล้ายๆวงรียาวๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไส้กรอกอันนี้คือหั่นครึ่ง แต่จริงๆแล้วจะใช้เป็นแบบค็อกเทลหรือว่าจะใช้เป็นทั้งแท่งก็ได้ แต่ว่าแป้งขนมปังก็ควรจะเยอะกว่านี้นะคะ เสร็จแล้วก็ห่อเลยค่ะ ห่อก็คือม้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตรงส่วนรอยต่อระหว่างขอบแป้งอะค่ะ กับตัวแป้งเดิมอันเนี้ยเราต้อง เขาเรียกว่า จับให้แป้งมันติดกันนะคะ เพื่อที่เวลาเข้าอบอะ ตัวขนมปังมันจะได้ไม่เด้งออกมานะคะ อันนี้พอเสร็จเราก็วางเรียงไปในถาด แต่เวลาทำควรจะเร็วนิดนึงนะคะ เพื่อว่าไม่ให้แป้งแบบแห้งนะคะ โอเค เวลาเราวางเรียงลงไปในถาดนะคะ ควรห่างกันสักประมาณนิ้วครึ่งนะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าอบอะค่ะ คือเราต้องให้แป้งขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงแล้วค่อยไปเข้าอบ เพราะฉะนั้นมันก็คือต้องมีพื้นที่ด้านข้างไม่ให้มันชนกันนะคะ โอเค ขนมปังไส้กรอกอันนี้นะคะ อบที่อุณหภูมิ 180 องศา ประมาณ 10-15 นาทีนะ ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละคนว่าความร้อนมากน้อยขนาดไหนนะคะ แต่ว่าเปิดทั้งไฟล่างไฟบน โอเคค่ะ อย่างนี้เดี๋ยวขอห่อต่อก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบเลยนะคะ โอเคค่ะ ขนมปังไส้กรอกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็ เวลาที่เราจะดูว่าสุกหรือไม่สุกเนี่ย คือเราให้เวลาคร่าวๆไปก็คือประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แต่ว่าอันนี้เราอบไป 15 นาที วิธีการก็คือดูสีของขนมปังด้วยค่ะ ว่าเราชอบสีอ่อนสีเข้มขนาดไหนนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็คือจะมาจบ ด้วยการทาเนยข้างบนผิวขนมปังนะคะ อย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือขนมปังของเราไม่ได้ทาไข่หรือว่าทานมก่อนที่จะเข้าไปอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงด้านบนผิวของขนมปังเขาจะดูแห้งนิดนึง เราก็คือเพิ่มความน่ากินด้วยการทาเนย เนยที่ใช้นะคะ ก็คือจะเป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ แต่ว่า ทิ้งให้อยู่ในอุณหภูมิห้องให้แบบเหลวนิดนึงอะค่ะ จะได้ทาง่ายนะคะ แล้วก็ทาได้เลยค่ะ เวลาทาก็มากน้อยแล้วแต่ชอบนะคะ โอเค พอทาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะดูแบบดูเงาสวยขึ้นนะคะ ทาให้ครบทุกอันเลยค่ะ จริงๆถ้าเป็นเนยเค็มก็ดีเหมือนกันนะคะ ถ้าใครที่ชอบแบบรสชาติเข้มข้นนิดนึงก็จะมีรสเค็มขึ้นตรงข้างบน โอเค เดี๋ยวเราทาให้หมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังไส้กรอกนะคะสำหรับอัตราส่วนและส่วนผสมต่างๆนะคะ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ เว็บไซต์นะคะ foodtravel.tv นะคะ แล้วก็เดี๋ยวติดตามชมต่อไปที่เมนูหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ